วิธีการสมัครและการเปิดร้านค้าเพื่อลงขายสินค้าบนแอปพลิเคชัน Haroct Haroct ใช้งานได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS โดยท่านสามารถดาวน์โหลดผ่านช่องทาง Google Play และ App Store โดยค้นหาคำว่า Haroct เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าจอสำหรับการเข้าสู่ระบบ หากหน้าจอสำหรับเข้าสู่ระบบของท่านเป็นภาษาอังกฤษ ท่านสามารถกดเปลี่ยนภาษาได้ที่มุมซ้ายบน ระบบจะขึ้นหน้าต่างเลือกภาษา ให้ท่านเลือกภาษาที่ต้องการใช้งาน จากนั้นกดยืนยัน ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน Haroct สำหรับท่านที่ลงทะเบียนเป็นครั้งแรก ให้ท่านกดปุ่มสมัครสมาชิก เพื่อลงทะเบียนใหม่ หน้าจอของการลงทะเบียนใหม่ ขั้นตอนที่ 1 ให้ท่านเลือกรหัสประเทศไทย โดยสังเกตที่รูปธงชาติไทย และเครื่องหมายบวกตามด้วยเลข 66 กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ระบบจะนำท่านไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ให้ท่านเลือกบทบาทของท่าน ท่านสามารถเลือกระหว่าง ชาวสวนหรือผู้ขาย และแม่ค้าหรือผู้ซื้อ จากนั้นกดดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ 4 ให้ท่านเลือกสินค้าที่ท่านต้องการจะซื้อหรือขายระหว่างผักและผลไม้ จากนั้นกดดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ 5 ให้ท่านใส่รายละเอียดร้านค้า เมื่อเสร็จสิ้นกดเข้าสู่ระบบตอนนี้ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถเข้าสู่หน้าจอหลักแล้ว